หมดแล้ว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 
ช่องการแสงทองมีเดียชาแนลครับ อาหารแพะในช่วงเย็นทุกวันเลยนะครับ นี่บอลูกผสม บอเลือดสูง แพะนมแพะชาแนนนะครับ แพะทอกเก้นเบิร์ก บอทอกเก้นเบิร์ก ชาแนน ทอกเก้นเบิร์ก ชามี่ ชาแนน ชามี่นะครับ ก็เพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องการแสงทองมีเดียชาแนลครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับ สั่งซื้อน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดที่ 0939654964 นะครับ ก็เห็นเพื่อนๆสั่งเข้ามาจากทางจังหวัดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นครสวรรค์
ไม่ใช่
อุทัยธานี ไปทางไหนอีก
ประจวบ
ประจวบคีรีขันธ์พี่น้องทางประจวบนะครับ ก็ใช้สมาร์ทโกดกันนะครับ ชุมพรแล้วก็นครศรีธรรมราช นราธิวาสนะครับ พี่น้องทางภาคใต้ทางกระบี่นะครับ
สกล
กระบี่นี่ส่งยากเนาะ
สกลนคร
สกลนครพี่น้องทางสกลนครนะครับ พี่น้องทางอุดรธานีที่สั่งไปขายใช่ไหม
แล้วก็ลพบุรีขายดี
ลพบุรีลพบุรีลพบุรีนี่พี่น้องสั่งกันเยอะนะครับ กาญจนบุรีเนี่ยนะ อุทัยธานีราชบุรีนะครับ แล้วก็นครสวรรค์พื้นที่ทางกำแพงเพชร ชัยนาท
พัฒนานิคม
อุทัยธานีอะไรนะ
พัฒนานิคมอำเภอพัฒนานิคมจังหวัด
พัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับ
ลพบุรีลพบุรีใช่
พี่น้องทางลพบุรีนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ถึงแม้ว่า กลุ่มแพะ บางกลุ่ม นะครับ ก็จะไม่อนุญาตอนุมัติโพสต์เราใช่ไหมฮะก็ทำให้พี่น้อง บางกลุ่มก็อาจจะไม่รู้ว่าสมาร์ทโกดนั้นมีจำหน่ายแล้วนะครับ ก็ บางพื้นที่ก็ทราบกันดีว่าสมาร์ทโกดเราส่งที่ไหนบ้างนะครับ
หาซื้อในลาซาด้า
ก็ อีกไม่นานนะครับ ตอนนี้เราเปิดร้านที่จะให้เพื่อนๆนะครับ พี่น้องทางสป.ลาว เพื่อนบ้านนะครับ อย่างพม่ากัมพูชา
มาเลเซีย
มาเลเซียนะครับ พื้นที่ใกล้เคียงที่เลี้ยงแพะนะครับ ตอนนี้ได้มีโอกาสได้ใช้สมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับ จังหวัดประเทศที่มี ลาซาด้าส่งนะครับ ทั่วโลกก็แล้วกันนะครับ ที่พี่น้องจะสั่งเข้ามาได้ ตอนนี้ก็ถือว่า สมาร์ทโกดนะครับ สามารถสั่งซื้อผ่านทาง Lazada ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะดูรายละเอียดหรือว่าแจ้งรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งสำหรับการสั่งซื้อทาง Lazada นะครับ หรือ Shopee ต้องดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ เพื่อนๆที่โทรสายตรงเข้ามาบอกว่าสั่งสมาร์ทโกดก็ไม่ต้องเข้าไปที่เพจไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ โทรสายตรงเข้ามาเลย แล้วก็ แจ้งชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทร นะครับแล้วก็จัดส่งให้เช่นเดียวกันนะครับ เช่นเดียวกับพี่น้องที่สั่งทางเพจ นะครับ ทางกล่องข้อความทางเพจนะครับ ที่มีการตอบรับอัตโนมัติ แล้วก็แจ้งราคาแจ้งอะไรเรียบร้อยหมดเลย แล้วก็วิธีการใช้นะครับ ตอนนี้เราไม่ได้แจ้งรายละเอียดเรื่องของวิธีการใช้นะครับ แต่ว่าเรามีคู่มือ แนบไปให้ในกล่องทุกกล่องนะครับที่พี่น้องสั่งซื้อแล้วจะได้คู่มือสำหรับการใช้สมาร์ทโกดอย่างละเอียดนะครับว่าผสมน้ำอย่างไร ผสมอาหารข้นผสมฟางสับหญ้าสับฟางอาหารข้นหญ้าสับอะไรเนี่ย ผสมยังไงนะครับใช้ปริมาณเท่าไหร่ แล้วก็การผสมน้ำยังไงแล้วก็การกรอกปากเพื่อขับพยาธิ ให้กิน กี่ซีซีนะครับก็จะแจ้งรายละเอียดให้ทาง แผ่นคู่มือในการใช้สมาร์ทโกดนะครับให้กับเพื่อนๆว่า ให้ใช้อย่างเหมาะสมนะครับใช้อย่างถูกวิธีแล้วก็จะได้ผลตามนั้นนะครับเพราะว่า เราก็ต้องยอมรับว่าบางท่านเอาไปแล้วใช้ในปริมาณที่น้อยนะครับใช้ในปริมาณที่ไม่เข้มข้น นะครับก็จะ ไม่ค่อยมีผลนะครับมีผลแค่ให้ช่วยให้เจริญอาหารแต่ว่าการขับพยาธิบางทีต้องใช้ในปริมาณที่เหมาะสม นะครับ พยาธิถึงจะออกนะครับพยาธิถึงจะถูกขับออกนะครับเพราะฉะนั้นการ เฉพาะการขับถ่ายพยาธินะครับแต่ว่าส่วนของการเจริญอาหาร สมุนไพรสำหรับการผสมน้ำแล้วก็ผสมอาหารนั้นเราไม่ได้เน้นรายละเอียดอะไรมากมายนะครับก็แค่ว่าใช้อย่างเหมาะสมเช่นเดียวกันก็จะทำให้แพะเจริญอาหาร นะครับกระตุ้นการกินของแพะได้ดีขึ้นนะครับขนจะสวยขึ้นสุขภาพแพะจะดีขึ้น แล้วก็คุณผู้ชมบางท่านนั้น สอบถามเรื่องของ ปัญหาของการ แพะมีปัญหานะครับแพะมีอาการป่วย หลายๆส่วนได้หลายอย่างนะครับว่าจะดูแลยังไงจะช่วยอะไรยังไงจริงๆแล้วเราแนบรายละเอียดไปกับคู่มือการใช้แล้วนะครับว่า มีสรรพคุณอย่างไรแล้วก็ช่วยอย่างไรแล้วก็ใช้ในปริมาณเท่าไหร่นะครับของคู่มือการใช้สมาร์ทโกดในแต่ละ ที่พี่น้องสอบถามเข้ามานะครับส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับหรือว่า สมุนไพรต่างๆนะครับเรามีรายละเอียดในเพจแล้วนะครับเข้าไปที่เพจได้เลยนะครับ 0939654964 หรือเข้าไปที่เพจนะครับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์ม นะครับเข้าไปชมรายละเอียดว่ามีสรรพคุณอย่างไรนะครับโดยเฉพาะสรรพคุณเราได้แจ้งรายละเอียดไปพอสมควร นะครับว่าใช้อย่างไรนะครับให้เกษตรกรได้รับประโยชน์นะครับแล้วก็ให้ได้สรรพคุณที่ดีจริงๆนะครับขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับช่องกานต์แสงทองมีเดียชาแนล สมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับ by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์มและ แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลยนะครับ ป้าหมีนี่กินเปลือกกระถินดีดีป้าหมี กินดีจัง ป้าบะหมี่ กินดีจังป้าหมี ราคาแพะนะครับ130 บาทนะครับก็ราคาใกล้เคียงกันทั่วประเทศสำหรับราคาแพะในช่วงสัปดาห์ล่าสุดนะครับ10 ถึง 15 10 ถึง 17 สิงหาคมนี้นะครับก็แจ้งให้กับเพื่อนๆได้ทราบว่ารายละเอียดนั้นเป็นอย่างไรนะครับบางพื้นที่ก็จะมี ราคาที่ต่ำลงมาบ้างนะครับกว่าลบ130 บาทลบ125 บาทนะครับก็เป็นบางพื้นที่ในแต่ละจังหวัด พี่น้องทางบึงกาฬนะครับนครพนม สกลนครทางอุดรธานีทางหนองคายนะครับพี่น้องทางหนองบัวลำพูนะครับกาฬสินธุ์สารคาม ขอนแก่น นะครับราคาแพะก็จะ125 บาท130 บาทเช่นเดียวกัน ก็เป็นบางพื้นที่นะครับขอบพระคุณนะครับราคา แล้วก็เพื่อนๆที่แจ้งรายละเอียดให้กับพี่น้องชาวแพะได้ทราบ แล้วก็ถือว่า บางพื้นที่นั้นนะครับจะมีราคากว่า135 บาทด้วยซ้ำไป ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่ทุกคนก็เงียบๆไปนะครับว่านั่นหมายความว่าทุกท่านอาจจะพอใจกับตรงนี้แล้วว่า ราคาแพะที่130 บาท135 บาทนั่นก็เป็นราคาที่พี่น้องอยากได้ในช่วงที่มันมีราคาลดลงมาก่อนหน้านี้ซึ่งเราก็ทราบรายละเอียดว่า130 บาทอยู่ได้120 บาทอย่าให้ต่ำกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตอนนี้ก็ถือว่าตลาด นะครับก็จะมี เขาใช้คำว่ามาตรฐานฟาร์มนะครับมาตรฐานฟาร์มก็คือแพะที่ได้รับการตรวจเลือดหรือว่าตรวจความปลอดภัยนะครับของ สารกระตุ้นต่างๆที่มีอยู่ในตัวแพะหรือ นะครับความปลอดภัยความสมบูรณ์ของแพะนะครับจริงๆแล้วแพะอยู่ที่ราคา150 บาทนะครับก็มี ราคาชัดเจนนะครับตรงนี้ก็จะถือว่าพี่น้องได้ทราบ ว่า มีราคา140ถึง160 บาทเลยทีเดียวนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าฟาร์ม แล้วก็มาตรฐานการเลี้ยงมาตรฐานการดูแลสุขภาพแพะขั้นตอนการถ่ายพยาธิขั้นตอนในการ บำรุงนะครับดูแลสุขภาพ นะครับก็จะมี เรทราคาที่แตกต่างกันพอสมควรเลยทีเดียวนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่องกานต์แสงทองมีเดียชาแนล สั่งซื้อสมาร์ทโกดนะครับคุณผู้ชมที่สั่งซื้อสมาร์ทโกดสมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพแพะโดยตรงเลยนะครับใช้ระยะยาวๆจะได้ผลดีมากนะครับ0939654964 ก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรกันเข้ามาจัดส่งฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางขอบพระคุณสำหรับ EP นี้นะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วก็กำลังใจฝากเพื่อนๆส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เลี้ยงแพะทุกท่านทั่วประเทศนะครับเพื่อนๆพี่น้องเพื่อนบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆช่องกานต์แสงทองมีเดียชาแนลฝากกด Subscribe ด้วยนะครับกระดิ่งช่องด้วยเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับแสงทองมีเดีย วันนี้ขอบคุณมากๆบ๊ายบายสวัสดีครับ ป้าหมี กินอะไร